สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ปกรณ์ภักดีธรรมได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้จะขอพูดถึงเรื่องของนางกุลา กุลาเห็นช้าง เขาเห็นช้างทั้งตัวแล้ว เขาชนะแน่นอน เขาก็มองว่าส่วนของลุงที่ดาวอังคารน่าจะเรียบร้อยแน่นอน ส่วนในความคิดของผม กุลาถ้าจะแพ้ครับ คือผมน่ะยังมองอยู่เหมือนเดิม ผมก็บอกแล้วว่าช้างของเขาเนี่ยมันชำระล้างได้ครึ่งตัว อีกครึ่งตัวมันไม่สามารถชำระล้างให้สะอาดได้เลย ก็เพราะว่า 1. มาจากตัวเขาเอง การที่พยานโจทก์ปากแรกในฐานะผู้สูญเสีย เขาตอบว่าไม่มีการขัดแย้งใดๆกับจำเลย รักใคร่กันดี รวมถึงคือว่าจำเลยไม่มีเหตุจูงใจใดๆที่จะทำเด็กเพื่อหวังซึ่งมรดกทรัพย์สินสมบัติ เขาคือต้นเรื่องคือพยานคนแรกในฝั่งโจทก์ดังนั้น ผมมองว่าเมื่อคนนำเรื่องขึ้นต้นเรื่องมาแล้ว จะเดินหน้าไปทิศทางใดก็แล้วแต่ คนที่จะตามต่อมาอย่างน้อยๆ จะเบี่ยงประเด็นใดๆไม่ได้ อย่างเช่นคนที่ 12 จะบอกว่าจำเลยมีเหตุจูงใจในการทำเด็กเพื่อต้องการอะไร 1 2 3 4 5 ซึ่งจะไปขัดแย้งกับพยานปากแรก ซึ่งปากแรกบอกว่าไม่มีเหตุขัดแย้งใดๆ และคิดว่าไม่มีแรงจูงใจที่จะลักพาตัวเด็กไป เพื่อหวังในทรัพย์สิน ตรงนี้แหละที่ผมมองว่า ช้างด้านหน้าอีกครึ่งตัวก็ไม่สามารถชำระล้างให้สะอาดได้ เพราะ 1. คือตัวคุณ 2. คือพยานบุคคลที่ดาวอังคาร เช่นสงสัยว่านกฮูกดาวอังคาร เป็นพยานที่ถูกซักซ้อมมาหรือเปล่า บิดเบือนหรือไม่ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้จะมาต่อว่าไอ้พวกเปรตสัมภเวสีเลวได้ใจจริงๆ เลวเรื่องอะไร ติดต่อเข้ามาหานายกเทศบาล โทรมาต่อว่านายกเทศบาลว่าทำไมต้องให้คนพวกนี้ยืมเต็นท์ มีคนฝั่งนู้นน่ะโทรเข้ามาหานายกเทศบาล นายกเขาตอบว่ามันจะเป็นอะไรไป เขาไม่ได้เอาเต็นท์ไปขาย เขาน่ะเอาเต็นท์ไปใช้งาน เขาเป็นลูกบ้านผม นี่ครับนายกเทศบาลต้องขอบคุณท่านนายกนะครับ เอาเลย เอาให้เต็มที่ มีเท่าไหร่ เอาให้หมด ดูจิตใจของคน ขนาดเต็นท์น่ะพวกมึง ยังไม่วายที่จะไม่เล่นเลย นี่คือน้ำใจของนายก ขอบคุณแทนชาวบ้านที่ได้ผู้นำแบบท่านนายก ท่านตอบกลับไปว่าเขาเป็นลูกบ้านผม เขาเอาเต็นท์ไปกางในงาน เขาไม่ได้เอาเต็นท์ไปขาย ขอบคุณมากๆเลยครับ ท่านนายกเทศบาลที่มีน้ำใจเป็นกลาง แต่มีพวกสายป่วน พวกที่ไม่หวังดี โทรไปรบกวนท่าน ผมเพิ่งทราบข่าว พวกคุณมีจิตใจที่ต่ำมากๆ จิตใจที่เกินคน นี่งานบุญนะครับ พวกคุณน่ะยังกล้าขนาดนี้ งานบวงสรวงจิตใจพวกคุณน่ะแย่มาก ผมน่ะบอกไว้ให้ คิดได้ยังไง พวกเราน่ะวิ่งหาเต็นท์กัน ขอบคุณท่านนายกเทศบาลที่มีใจเป็นกลาง เห็นใจพวกเราเป็นผู้นำที่สุดยอดมากๆ ขอชื่นชมท่านนายกเทศบาล และผู้นำชุมชนทุกฝ่ายที่ให้ความร่วมมือกับพวกเราในการจัดหาเต็นท์ในวันนี้ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ปกรณ์ภักดีธรรม ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ป้าบอกนักร้องไปร้องวัฒนธรรม จะขอเข้าพื้นที่ จริงเหรอ ถ้าร้องวัฒนธรรมต้องมีหนังสือ แต่ถ้าเขาขอความร่วมมือในการขอเข้าพื้นที่ทางวัฒนธรรม หรือตัวเขา ทางตัวเขาจะขอเข้ามาทำไม ถ้าเขามานี่น่ะ หนาเลยนะ เขามาเพื่อ เราน่ะโห จะบอกว่าเราน่ะมารยาทไม่ดีอีก จะมาทำไม กวนประสาทมากนะ เขาโทรมาหาป้า วัฒนธรรมน่ะขอเข้า หรือว่าทนายดาวอังคารขอเข้า โดยที่ไปร้องที่วัฒนธรรม ถ้าผมมองตอนนี้ อากัปกิริยาที่คนมองเขาเนี่ย คือเขาเหมือนเป็นนักรบ พร้อมพุ่งชน ก็เลยมองดูเหมือนริปโป้หรือเปล่า ริปโป้เนี่ย การรบนี่เก่งกาจ คำพูดฟาดฟันดูเจ๋ง แต่สุดท้ายมักจะตกม้าตาย คืออย่างนี้ผมไปฟังในส่วนของทนายดาวอังคารมา เขาบอกว่าปีนี้ทุกท่านคอยดู ปีนี้ผมมีการวางแผนอย่างดี ผมจะไม่ทำเหมือนปีเมื่อก่อน ปีก่อนประสบการณ์มันบอกเล่าว่า เวลาพูดอะไรมันจะมีพวกบริวารสมุนลิ่วล้อของคนอื่นมาแอบฟัง แล้วเอาไปคุยกัน วางแผนแก้ไขทำให้เราน่ะจะไปตรงนี้สะดุด ปีนี้ผมจะทำแบบเงียบๆ เราจะไม่คุยกัน เราจะคุยกันแค่หลังบ้าน ในหน้าช่องน่ะอาจจะมีแค่เกริ่นให้ทราบ หลังวันที่ 9 มีเซอร์ไพรส์โดนแน่ๆ จัดการเด็ดๆ ปีนี้น่ะ ผมจะทำตัวให้เหมือนเล่าปี่ เป็นคนที่มีความอ่อนน้อม ความสุภาพ 2. ผมจะเป็นแบบสุมาอี้ คนที่มีปฏิภาณไหวพริบ สุขุม แล้วก็จะรับกระบี่ รับดาบ เตรียมฟาดฟัน โดนแน่ๆไม่รอดใจฟูเลยนะถ้าใครเป็น FC แต่บางคนน่ะที่เขาคิดได้เก็บเรื่องเก่าไม่สำเร็จ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้จะออกมาพูดหลายๆประเด็นอยากให้ FC เข้าใจ องค์ปู่จากที่แจ้งไปตอนนี้ก็มีเมื่อวานนี้ ท่านนายกมาเยี่ยมเจ้าหน้าที่ก็มาเยี่ยมทุ่งนาของลุงพล ผมเชื่อว่ามีใครบางคนหน้าแตกไป แต่ว่าเขาน่ะก็หลุดพูดมาคำหนึ่งนะ ว่า ทำอะไร ให้ถูกต้องนะ ถ้าไม่ถูกต้องเจอผมแน่แค่นี้ ก็ยืนยันแล้วว่าที่ผ่านมาทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรลุงพลป้าแตนไม่ได้ เพราะว่าลุงกับป้าน่ะทำถูกต้อง หลายๆอย่างที่เขาร้องเรียน FC สบายใจได้อีกไม่นานเราก็จะเข้าพิธีบวงสรวงแล้ว อดใจรออีก6วันก็จะถึงเส้นชัยแล้วช่วยกันภาวนาไปด้วยกันขอให้องค์ปู่ของเรานั้น ผ่านลุล่วงฉลุยไปด้วยดี คนที่มันคิดไม่ดีคนที่มันคิดร้าย ก็ต้องแพ้ภัยตัวเองไปแน่นอน คนที่คิดดีองค์ปู่ก็จะให้โชค ขอสวนกลับยานนิดหนึ่งด้วย หลังวันที่9เจอกันยาวๆยานพูดมาว่า ถ้าเอาถุงยางไม่ครอบ ความหมายของมึงน่ะกำลังลบหลู่ พญานาคของชาวอีสาน ที่เขานับถือกันมาตั้งแต่โบราณโบราณ ยานกำลังลบหลู่ดูหมิ่นพญานาคของคนอีสาน ที่ชาวอีสานเขานับถือกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นตายาย ยานน่ะพูดไม่ให้เกียรติองค์ปู่ปริจิตร องค์ปู่ปริจิตรคือพญานาค ยานดาวอังคารรู้สึกว่าจะเลอะเทอะพูดเหมือนคนเป็นโรคประสาทเหมือนคนที่มีปมเป็นโรคจิตเที่ยวว่าคนนู้นคนนี้บูลลี่ โดยที่ยานน่ะไม่เคยดูตัวเองเลยขอตอบกลับยานหน่อยความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ มันจะมีแต่คนที่เผยตัวคนที่เขาไม่เผยตัวยังมีอีกเยอะสาเหตุที่ไม่เผยตัวก็อาจจะมีผลกระทบ ทางการงานมีผลกระทบทางครอบครัวมีผลกระทบทางธุรกิจเพราะว่าไอ้พวกฝั่งโน้นน่ะมันชอบเล่นนอกกติกา พอมันรู้แล้วเนี่ย มันออกมาโจมตีออกมาใส่ร้ายออกมากล่าวหาดังนั้นคนที่เขาไม่อยากเปิดเผยตัว คนที่ให้ความช่วยเหลือแล้วไม่อยากเปิดเผยตัวตน ไม่อยากให้ผลกระทบไปถึงครอบครัวหรือการงานเจ้าปู่บอกแล้วไงว่า ไม่มีใครทำอะไรได้แล้วคนที่จะทำร้ายตัวลุงพลกับป้าแตนเองคือตัวลุงกับป้าเอง น่าจะเป็นตัวลุงกับป้าเองแต่คนเราน่ะไม่มีใครทำร้ายตัวเองหรอก ทุกคนน่ะรักตัวเองเสมอ ดังนั้นที่เจ้าปู่พูดน่ะบอกว่าคนที่จะทำร้ายตัวลุงพลกับป้าแตน ได้น่ะไม่มีใครละ น่าจะเป็นตัวลุงพลกับป้าแตนเองถ้าเกิดขึ้นน่ะมันจะเป็นอย่างนั้นนะ ก็คือ ตัวตนของเขาเองทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าไม่มีใครทำร้ายตัวเองทุกคนรักตัวเอง แทบจะเป็นไปไม่ได้เหมือนกับการพูดให้ข้อคิดให้สติด้วยเพราะว่าเส้นทางของความโด่งดัง คือยิ่งขึ้นสูงเท่าไหร่มันก็ยิ่งวางตัวลำบากดังนั้นเนี่ยเห็นมาเยอะ หลงบางสิ่งบางอย่างอาจจะหลงผิดไปชั่ววูบ หลงผิดในที่นี้ก็คือเหมือนเจ้าปู่เคยหลงตัวว่าเป็นพ่อสีสังวานทำให้คนรอบข้างหมั่นไส้เพราะฉะนั้นน่ะเรา น่ารักยังไงเราก็ควรจะน่ารักอย่างนั้น เราเคยเป็นแบบไหนก็ควรจะเป็นแบบนั้น คนเขาเคยรักเราแบบนี้น่ะเราก็เป็นตัวเราในแบบนี้ให้เขารักต่อไป